เราอยู่คนเดียวอ่ะ ลุงชัย อยู่ไหน โอ้โหตอนนี้ครับพี่หนึ่งครับ พรเทพกาญจนบุรีครับ เออ ถ้าถามมีไหมก่อน อ่านี่นี่มาแล้วแปดแปดเอ้ยทำไมเบาลงมาแปดแปดเอ้ยเอ้ยแปดแปดอะไรเนี่ยโอ้โห อุตส่าห์บอกว่าแรกอยู่ไอ้นะ จบไปตามนี้ครับยินดีด้วยนะครับพี่ก็ปิดฤดูกาล นะครับส่วนสนามซ้ายก็ ปิดออนก็เป็นของ น้องหนึ่งครับ ของเทพกาญจนบุรี ครับ นี่คือรายการนี้ อยู่ ที่ครับ ประเทศกับอยู่ที่สองเป็นที่กับทีมโค้ชครับที่สาม
ผมก็ขอบคุณพี่โป่งยีนมากครับ มาถึงนี่ครับโอ้โหนั่นเองครับผมยิ้มแป้นมาเชียวครับนะ นั่นเองครับวันนี้ไอ้บอกผมว่าตอนอยู่ข้างล่างบอกว่าจะเอาแค่เบอร์สิบสองไงทำไมไปหมดเลยครับนะ
ยังไม่ได้ข้างหน้าเขานำอยู่
โอ้โห
กีฬา
ไปครับ
กีฬากีฬากัน
ไม่ถูก ไม่ถูก
เอ่อต้องอยู่ที่ผู้จัดการครับผมการที่เราใช้เป็นการเดี่ยว และการกลุ่มและโอเคเนี่ยเข้ามาช่วยกัน ทาง เขต เอาละครับตอนนี้ โอ้โห นะฮะเรียกว่าเป็นคู่ของ ตอนนี้ดีนะเปิดประสบการณ์ เออ เขาเรียกว่าที่โอมา คือรถที่ธรรมดา ของพี่เต้นะครับที่ของที่แล้วนี่สามารถไปส่งได้เลย อ่าโอ้โหเบอร์เจ็ด แมงมุมตลาดแมงมุมตลาด
งงไปหมดแล้วผมรถใครรถใครวะเนี่ย
พี่ชาย ตัวไหนยก พี่ชาย
ปานทองทีราตาศักดิ์ผมจากคุณทางคุณตะ
โอ้อันนี้ตรงตรงตรงรุ่นตรงรุ่น
ตรงรุ่น
อ่ารถรถสาย สายฟ้า
เอ้ย สามสิบครับผมราชนันท์ผู้ขาพิยกุลครับผมโดนขอบคุณนะครับผมเดิมวันนี้ก็สู้เต็มที่แล้วผม โบนัสแท็กนะครับวันนี้ อ่าผมวันนี้ปกรณ์ธรรมโชติครับผมโอ้โหยิ้มแป้นแล้วผมวันนี้โค้ชปกรณ์ธรรมโชตินี่
น้องไทโบน้องไทโบ น้องไทโบแต่ว้าหน่อยลูก แต่ว้าหน่อย มาเป็นไทโบเกียร์สิบเจ็ดครับ แจ็ค เสียบ
เก้าสิบห้าจบจากรุ่นนี้จะเป็น
จากสาว
เอฟ เอส เอฟ หนึ่ง ห้าครับผมยังโดยประมาณโดยประมาณนี้เลยครับ ก่อนหน้านี้ในกลุ่มของของตัวแก่เลยผมว่ายังโดยใช้โตโยต้าเอ็กซ์พอร่า เอ็กซ์ สี่ คอมมานโดรถยนต์อิซูซุ เป็นคอร์ออฟฟิวเจอร์พลังใหม่ของโลกครับ น้ำมันเครื่อง บอกสัญญาณกับความมาตอนนี้ขึ้นไหม ครับบางที เราขึ้นแล้ว เราก็ตามเชียร์ไปด้วยกันเลยนะครับว่าอาการยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ รอ ดูมัน
เอามาดูที่เรื่องตรงนี้ อยู่ไม่อยู่ ร้อยตรงนั้นต้องคุณมามาวันจะดูดู
เออ โอ้ มันผ่านไปครับผ่านสูงจากหลานครับเออหลานเขาลงหลานลงอ่ะคนเนี้ย โอ้โห ไงล่ะ รถปูไงล่ะเออรถปูนี่โคตรแรงครับผม เด็กผู้ดำครับผมหมายเลขเก้าตามด้วยอันดับที่สองอันดับที่สามตรงนี้สุนัขประจำครับ หมายเลขหกเจ็ดศูนย์จากบุรีรัมย์รถ
ดีเลย พื้นที่
สบายแน่นอนผมว่าไร้ความกดดันแล้ว สองรอบ
ยังไม่มีที่สามลูกครับ
บ้างครับ ครับไม่ถูกเลยบ้าง
โอ้ใช่ฮะ ลูกนี้ฮะลงอีกแล้ว ที่สามสิบเมตร ลูกครับ ไม่
ใครที่ใคร
อ๋อ ลุงลุงไม่ ลุงไม่ชินสีมันไม่รู้
สามคนกับรถกันเลยก็ลงถ่ายรูปกันบ้างครับ
นะ ขจรก็ลงส่งเครื่องไปบ่มน้องแตงโมได้ไง ไม่มีเลยนะขจร จริงๆครับ อีกหนึ่งคนครับ ปากเสมอวง คุณจะได้รถที่คุณไม่ได้อุปกรณ์ คุณรอ รัฐศาสตร์เสมอวงครับ จังหวะนี้คือจังหวะแบบว่าเล่นถึงเลยนะ โอ้โหตอนที่เล่นแบบเป็นผู้เล่นเลย สนามนี้บอกว่ามาร่วมสนุกจริงๆนะครับรถคันนี้ก็เป็นรถอีกคันที่รอดูรางวัล ได้สามนาทีนะครับ โดยน้องแตงโม จากทะเลทรายครับ แตงโมนี่มาสายรถแบบฟาริสเลย อ้าวนี่มาแล้วครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ พร้อมครับพร้อมโอ้โห ป๊อปอายอย่าลงไปใกล้ๆครับโอ้วานเห็นนะ ถึงจะลงสนามไม่ได้แต่อยู่ เอ็นนาบูโบครับตัวอากาศอย่างเดียวนะครับ เออ มาวัดที่น้ำเลยที่ผม แยกทีมงานแก้ต่าง โหลโหล พร้อมครับพร้อมครับ โหลโหลรุ่นนี้ก็เป็นซุปเปอร์ซิ่งนะจากประเทศของรถเก๋งประจำ ครับ ที่ผมนะจักรยานนะครับผมโต คุณ โตบอกว่าเราเป็นใคร คุณเรนนี่บอกพี่ปูสู้ๆพี่ปูพี่ปูน่าจะเป็น อ่าบอยสามพี่ปูพี่ปู อ่าคุณ ป๊อปอายประตูขวา ป๊อปอายประตูขวา คืออะไรป๊อปอายคืออะไร คุณซ้ายอะไรป๊อปอาย คุณซ้ายสี่ เอ่อ โอ้โหโคตรโบราณเลย แป้งแป้งตาโล อ๋อ ตอนนี้เราสปินก่อน โอ้คุณสองร้อยโอ้โหสดชื่นครับมีพลังงานที่ในรถ ป้ายนี้ครับ จากทะเลทรายครับโดยน้องแตงโม เขาบอกว่าเขียนคำว่าแตงโมสามคำแล้วก็ใส่ตอง แล้วก็แตงโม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  เออ เออเอาสุดท้ายดีนะขอบคุณสาวสวยจากตัว ขอบคุณตากล้องครับขอบคุณตากล้องขอบคุณตากล้องเออขอบคุณตากล้องมากดูโตโตหนึ่งรอบดีครับดี ตอนนี้ก็ไปดีนะ สวยสวย อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมขยันมากไม่ออกไม่ออกไม่ออก
หน้าที่หน้ารถที่
มาแล้วตอนนี้ และมาส่วนทางจากปิยะวดีครับเอาครับผม
มาที่แล้ว
ก็
Super Racing อีกหนึ่งรุ่นครับ และต่อจากนี้ก็จะเป็น อี หกห้านะเตรียมตัวได้เลยนะครับ รถทั้งหมดสิบสี่คันนะ ที่ส่งรายชื่อมานะครับ เข้ากิจสตาร์ทแล้วออกสิบห้าคันนะ เดี๋ยวดูดีว่ามีใครเป็นใครบ้างโอ้โหนี่วิ่งต่อกันเป็นแถวเลยเหรอเนี่ยเพิ่งจะลงไปแท้ๆมาวิ่งกันอีกแล้ว ทีมที่หนึ่งนี่มาแล้วนะน่าจะเป็นของทัพยวันนะครับที่เข้ามา หมายเลขสิบห้า ตามตัวจากสปีเทคจ้าหมายเลขสิบห้าครับติดสตาร์ทลำดับที่หนึ่งครับพี่อ๊อฟครับ กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่นี่น่าจะเป็นของ โอเต้นะครับ มาส่งแล้วมาส่งแล้วค่ะนี่ก็โอ้โหปรมาคุณวัดวัดคุณตามาว่ามีที่ที่ยืนจบด้วยนะ หลายกา
เอาไปไปเข้าเข้า
ที่แข่งขัน
ราคาไม่เกินกว่า
กว่า